เอาละครับวันนี้ก็มาแปลกสถานที่หน่อยนะครับคุณผู้ชมก็คือวันนี้ผมมาเดินหาปลากัดที่หน้าค่ายจิรประวัตินะครับเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยสั่งปลา copper กับ Hellboy มานะครับผมก็เลยออกมาหานะเผื่อว่ามันจะได้เพิ่มอีกนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นโซนต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินหาโซนที่มีปลากัดนะครับหรือมีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงร้านขายปลากัดนะครับซึ่งผมว่าร้านนี้นี่ปลาค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ มีสิ่งที่ผมต้องการเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเป็น Hellboy นะครับแล้วก็เป็น copper นะครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นเอซามูไรนะครับ ซามูไรราคาห้าสิบบาทนะครับไม่แพงนะครับ ผมก็จะไปขายต่อนะครับ คือวันนี้ตั้งงบไว้ไม่ให้เกินตัวละหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าผมไปปล่อยต่อนะครับขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยห้าสิบต่อตัวนะ ตอนนี้ก็เลยมาหาปลานะครับที่มันเกรดมันใช้ได้นะครับไม่ใช่แบบเราจะเลือกเอามั่วซั่วตัวเหลนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นปลาที่ที่เป็นโลเกรดลงมาครับยี่สิบบาทผมเห็นบางตัวเนี่ยก็แอบหางดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับตัวนี้คือหางดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าเป็น Black Star นะครับเป็น Black Star Black Light นะครับ
น้ามาทุกอาทิตย์ปะเนี่ย
ก็จะขาย ผมถามลุงแกนะครับลุงขายแก ลุงขายอยู่ที่อ่า
อันนี้ตัวเมียอะไรครับพี่
สี่ร้อยห้าร้อยบาทนะครับ
เนี่ย
ตรงนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ
อันนี้เป็นตัวเมียกาแล็กซี่อันนี้จะเป็นตัวเมียพ็อปเนี่ย
แกขายอยู่ที่สามสิบห้าสิบนะครับ
อืมครับ
แข่งเป็นกาแล็กซี่
นี่นะครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับมี copper มี copper Galaxy อยู่ข้างๆเป็น cop red ตัวนี้จะเป็น Black Star นะครับผมมองแล้วมันเหมือน Black Light นะครับผมก็เลยไม่เอานะครับคุณผู้ชม เพราะสีมันไม่ค่อยเงาเลยอะ แล้วก็จุด dot อะไรเขาไม่ค่อยมีด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกมันมี Galaxy Yellow นะครับแต่ผมดึงไปให้ลุงแกแพ็คแล้วครับ ผมก็เลือกปลาไปนะครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็ผมเลือกไว้นะครับตรงมุมที่เป็นถุงๆผมแพ็คไว้ครับ เนี่ยครับตรงนี้คือปลาที่ผมเลือกไว้แล้วนะครับจะเป็น Galaxy บ้างส่วนใหญ่จะเป็น copper นะครับ
เนี่ยอันเนี้ย Star Tail นี่ก็ Star Tail
พยายามจะซื้อเยอะๆนะเพราะว่าเขาจะได้ลดให้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็จะเห็นได้ว่าคนก็เข้ามาดูกันเรื่อยๆนะครับจริงๆมันมีหลายร้านนะครับเดี๋ยวผมเอ่อเอาวิดีโอที่ร้านอื่นมาให้ดูบ้างนะครับ
แม่สแกนนี่กันนะ
นี่ก็จะเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลากัดป่าซะเยอะนะครับแต่ผมจะมาซื้อหวิงนะครับร้านนี้
ครับ
ก็จะมีปลากัดป่าพวก Red Dragon นะครับ ก็มี Hellboy อยู่บ้างครับ แต่ว่าตัวเล็กมากนะครับ ผมก็เลย พอไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลากัดป่านะครับ เป็นพวกมหาชัย แล้วก็จะมีเอเลี่ยนด้วยนะครับ ราคาก็ตามโหลเลยครับคุณผู้ชม คือมันเกินเกินงบที่ผมจะปล่อยได้ผมก็ไม่ซื้อนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นปลาแบบเหมือนเป็นปลาแฟนซีธรรมดาครับ แล้วมันเอามาแล้วมันปล่อยต่อแบบยากมากนะครับ ที่จะได้ราคาดีๆนะครับ
เออขายง่ายดีนะ
นี่ก็จะเห็นได้ว่าลุงเขาก็จะพูดประมาณว่า
แต่มันถ่ายปลามันต้องให้เป๊ะทั้งตัวมันถึงจะโอเค
ลูกค้าที่ให้ถ่ายปลานะครับ ก็จะให้ถ่ายแบบเป๊ะนะครับ ถึงจะขายได้ราคาดี
มันเป็นบางคน บางคนเขาก็จะให้เป๊ะแล้วก็เอาราคานะครับ
เออ เออมันต้องเป๊ะไง
นะครับ ช่วงนี้เขาจะสั่ง Hellboy กับ copper เยอะครับ
copper ประเภทไหน
เป็น copper star tail
มี black copper ตอนนี้เนี่ยเพิ่งขึ้น เมื่อวันศุกร์ ขึ้นจะบอกวันศุกร์ยังเล็กอยู่
ครับ
เป็น black copper เออขายง่ายดี
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินหาร้านอื่นๆอีกนะครับ ตอนนี้ก็เจออีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ซ้ายมือผมเห็นไหม นี่นะครับคุณผู้ชม ร้านนี้คือราคา ห้าสิบ บาททางร้านนะครับ ผมก็เข้าไปปุ๊บผมก็ถามพี่เขานะครับ คือปลากัดส่วนใหญ่นี่จะเป็น Half Moon นะครับ แล้วก็เป็นพวก Crowntail อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆร้านปลากัดมีเยอะนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันส่วนใหญ่จะเป็นปลาพวกปลาจีนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หางหนามตัวเท่าไหร่ครับพี่
เนี่ยผมก็ถามเขานะครับ
หางหนามนะครับไออย่างตัวสีดำอะครับ
คืออยากได้ตัวเดียวนะครับ ตัวสีดำตรงนี้
อ๋อ
แกขาย ห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าหางเนี่ยใหญ่มากนะครับ
ห้าสิบบาทหมดเลยใช่ไหม
แล้วก็หนามลึกมาก ร้านปลากัดเนี่ยก็จะหมดแค่ประมาณหกร้านนะครับ ร้านปลากัดพวกปลาสวยงามอะไรเงี้ยจะอยู่ประมาณหกร้านนะครับ แต่ว่า พวกปลาทองพวกอะไรเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่นะครับในโซนนะผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนต้นไม้นะครับ ก็ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับ ที่หน้าค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์นะครับคุณผู้ชม เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ หรือว่าอยากจะลองมาขายปลาก็ อ่าผมไม่รู้ว่าติดต่อที่ใครนะ ผมแนะนำไม่ได้ ผมไม่เคยมาขายนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนต้นไม้นะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ
ถุงสิบบาท ขายให้งาม
นี่ก็จะเป็นโซนปลานะครับ จะอยู่ใกล้ๆที่เก็บรถมอไซค์นะครับ ที่จอดรถมอไซค์เออพูดผิด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกปลากัดยักษ์นะครับ แล้วก็เป็นปลากัดจีนนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะไม่ไม่ไม่น่าจะปล่อยต่อได้ครับ ผมก็เลยเดินกลับเลยนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นปลาที่ผมซื้อมานะครับ เป็น Black Samurai นะครับ แล้วก็จะมีพวก copper red พวก copper star tail อะไรอย่างงี้นะครับ แต่หางเขาจะไม่ค่อยสวยนะครับ อย่างว่านะครับ มันเป็นปลาที่ อ่า เกรดไม่ค่อยที่จะสวยเท่าไหร่นะครับ สวยๆเนี่ยมันมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีน้อยนะครับ วันนี้ก็ จัดไปพันสามสิบบาทนะครับ ได้ปลามาทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเป๊ะๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็คืออย่างน้อยๆราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยผมมองว่ายังไงผมก็ปล่อยคุ้มอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าแบตจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย